สบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยนำ อ้าวมื้อนี้บ่าวสักดาสิมาลินว่าวเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้แม่น ว่าวที่บ่าวสักดาเฮ็ดใหม่เด้อพี่น้อง จะเป็นว่าวสีดำเอาถุงพลาสติกเฮ็ดเนาะ สิขึ้นหรือบ่ขึ้นก็ยังบ่ฮู้เนาะเรายังบ่ทันได้ลอง เราสิมาลองครั้งแรก มาลุ้นนำกันพี่น้องว่ามันสิขึ้นหรือบ่ ตัวนี้ว่าวขนาดหนึ่งเมตรพี่น้อง เป็นว่าวหางปลาเนาะหรือว่าว่าวปลาตะเพียนบ้านเฮาเอิ้น สิขึ้นหรือบ่ขึ้นก็มาลุ้นนำกันเนาะ เอาสักได้สิตั้งกล้องปานนี้เลย อ้าวมาตั้งไฟนิดนึง เฮามาแล่นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นไปหน่อยหนึ่งก็ตกลงคืน ตกแหว่งลงตัวนี้ลงข้างขวาพี่น้อง ลงข้างขวานี่เฮาสิได้มาปรับแต่งใหม่รอบทำอิฐนี่ถือว่าบ่ขึ้นพี่น้อง หลังจากที่เราไปเก็บว่าวมาเราก็ได้ปรับแต่งเครามันหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เราได้หยับเคราลงบ่ฮู้ว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้น มารอบนี้ก็คือมีเด็กน้อยที่เขาเจ้าเห็นข้อยแล่นว่าว เขาเจ้ามาเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่หรือบ่ขึ้น ข้อยปรับแต่งแล้วเนาะ บัดนี้ข้อยสิได้ลองแล่นเอาเป็นเทื่อที่สอง เทื่อที่สองแล่นไป บ่ขึ้นคือเก่าตกพี่น้อง ตกนี่หางไปเกี่ยวกับต้นไม้เลย คราวนี้ก็โอ้บ่จักสิปรับแต่งจั่งใดแหล้วเนาะ ก็ข้อยก็พยายามปรับแต่งเรื่อยๆรอบต่อมาก็จับยางมาคือเก่า รอบนี้ก็สิ แต่งเคราใหม่แต่งอย่างดีแหละ มาจับขึ้น จับขึ้นใส่บ่อนปล่อยคือเก่า ถือว่าข้อยต้องได้มีความพยายามหลายในการ แล่นว่าวตัวนี้ เพราะว่ามันขึ้นยากขึ้นเย็นเหลือเกินพี่น้อง เด็กน้อยก็มาให้กำลังใจ ปงว่าเพราะว่าคิดทิ่มซ้ำ บรรดาเด็กน้อยสามคนนี่เขาเจ้าก็เห็นว่าวข้อย เขาเจ้าก็ฟ้าวแล่นออกมาเบิ่งว่าโอ้ไอ้ศัก จะเล่นว่าวใหญ่เนาะ รอบนี้ก็ ตั้งไว้คือเก่าพี่น้อง ข้อยก็ยังมาลุ้นคือเก่าว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้น แต่ก็พยายามแต่งไปเรื่อยๆเนาะจนกว่ามันสิขึ้น เพราะว่าข้อยก็บ่แม่นเซียนเฮ็ดว่าวเนาะข้อยก็ค่อยๆปรับค่อยๆแต่ง มารอบนี้ถือว่าขึ้นพี่น้องขึ้นแล้วก็เซข้างขวาตกอีกใส่กกไม้คือเก่าโอ้ เอิ้นว่าเมื่อยเลยพี่น้องเพื่อว่าวค่อยสิขึ้นนี่ก็ จนเหือย่อยพี่น้องขนาดหนาวๆแล่นจนเหือย่อย ข้อยก็โอ้เริ่มเบิดกำลังใจ เฮ็ดว่าวนี่ว่ามันขึ้นยากขึ้นเย็นแท้วะ ข้อยก็มาเอากับเด็กน้อยมันเป็นจั่งใดวะว่าวอันนี้ คือว่าขึ้นยากแท้ เมื่อยเริ่มเมื่อยแล้วพี่น้องเพราะว่าแต่งหลายเทื่อแล้วก็ยังบ่ได้อยู่ แต่ก็ความพยายามเรา อยู่บ่อนใดความสำเร็จอยู่บ่อนนั้น อ้าวข้อยก็พยายามต่อไปถือว่าใจเย็นสุดๆในการเล่นว่าวลำนี้
โอ้บ่ขึ้นพี่น้องบ่ขึ้น เดี๋ยวเราสิแป้งใหม่เนาะ เมื่อกี้นี่ขึ้นดีอยู่ เปิดมาแลนใหม่แล้วบ่ขึ้น เดี๋ยวสิแป้งใหม่เดี๋ยวสิย้ายเข้ามันใหม่เด้อพี่น้อง อ่าพี่น้องเฮา แต่งเข้าใหม่เนาะ ยับเข้าใหม่ บ่ฮู้ว่าสิขึ้นหรือบ่ เฮาต้องลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาใส่นี่มันนี่ มาใส่หม่องปล่อยเฮา
หลังจากที่ข้อยย้ายเข้าแล้วข้อยมาลองแล่นเบิ่ง รอบนี้ถือว่าขึ้นดีพี่น้อง ขึ้นดีอยู่แต่ว่าลมบ่ค่อยแรงปานใดเนาะ ข้อยก็แล่นไปพู้น ถือว่า ดีหลายเติบรอบนี้โอ้เด็กน้อยก็ดีใจโอ้ว่าวขึ้นแล้วว่าวขึ้นแล้ว มาเบิ่งตามภาพเลยพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ว่าวขึ้น ขึ้นแล้วก็หมดลมพี่น้องอยากลงคืน ถือว่าลมยังบ่แรงปานใดมื้อนี้ แต่ก็พอได้อยู่เนาะ ว่าวนี่ก็ ขึ้นดีแต่งเข้าจนเมื่อย เพราะว่าข้อยนี้ยังบ่เซียน ก็สิพยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆ ว่าวตัวนี้ก็ถือว่าขึ้นดีอยู่พี่น้อง หลังจากที่มันขึ้นแล้วข้อยก็พยายาม ปล่อยเชือกไปเรื่อยๆพี่น้องปล่อยเชือกนำแล้วก็ย่างนำเพื่อให้มันติดลม เพื่อติดลมเมื่อใดข้อยสิปล่อยเชือกยาวๆเลยแต่ว่าตอนนี้ลมยังบ่ค่อยแรงปานใด ก็พยายามแล่นพยายามปล่อยเชือกไปเทื่อละเล็กละน้อย ก็ เริ่มขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเริ่มสิติดลมเนาะ มาฮอดนี้ก็ถือว่าติดลมเป็นที่เรียบร้อยเนาะ บ่าวสักดาก็ได้ย่างม้ายเชือกไป ถือว่าติดลมสูงสมควรแหล้วเนาะ นี่ดังภาพที่เห็นก็ยิ้มเปื่อยๆบัดนี้
อ่าพี่น้อง ติดลมแล้วเนาะ ขึ้นสูงคักแล้วพี่น้อง ในกล้องบ่ฮู้มันเห็นหรือบ่ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง บ่เห็นพี่น้องมันถือกับขีดตะเวนเนาะ โอ้ แล้วขอสิไม้เสือกจนสุดเนาะ เสือกเนี่ยเกือบสุดแล้ว สิไม้อีกไม้ออกไปเรื่อยๆ ตกแล้วตกแล้ว
ดูดู เห็นแต่ยังถึงเห็นไอ้คักน้ำ แต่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  ว้าวเว้ย อีเต้ากูละ
เจอลมแห้งทั้งทึ่ง
แต่ว่าประตู เสือกที่สุด
มีแต่มันแหลกตกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอาอยู่กับ นี่เนาะบรรดา เอฟ ซี เนาะ ทีมงานมาปล่อยวาว เพียงหน่อยเพิ่นมาเบิ่งวาวเนาะ อยู่วันเนื้อบ่มีวาวใหญ่บ่ บ่มีแต่มันไตเนาะ
ว่าไงอ่ะเคยขึ้นรถที่สูงจะเป็นเสียเสียของแมว
บ่ แมวขึ้นขึ้น <laughs> เด้อพี่น้องเห็นจักบ่เนาะ
เห็นเลยจ้ะ
บ่เห็นเนาะมันขึ้นสูงโพดมันน้อย แต่บ่เห็นรถวาวพี่น้องไอ้ เสือกแม่งไปนำเสือกนี่บ่เห็นเลย
ไม่เนาะ
เสือกเกาะแล้วเออ
อ๋อลมอ่ะ
รุดแล้วเสือกก่อน
ทูด อ๋อใต้นุ่นนุ้ย
<laughs> เสือกกินมืดพี่น้อง
ใต้นุ่นเลย เสือกกิน
เฮ้มาอยู่กับเด็กหน่อยเนาะ เด็กหน่อยมาเบิ่งวาวนำ เจ้าเห็นในสายเจ้าเจิงมาของยาเห็นมันขึ้นบ่
อืมเล่นแต่ยางออกมา
โอ้
สุดมาดีเสียก
ที่ได้เสือกบ่ยาววันนี้เนาะ ปล่อยอีกก็ได้เสือกคันมีเสือกมา
มีเสือกซ้ำเก่าตัวนี้
ปล่อยอีก จะแนมบ่เห็นเลยพี่น้อง ในกล้องนี่บ่เห็นแต่ว่าแนมตาเปล่านี่เห็นอยู่ เด้อ นี่เสือกนำเสือกขึ้นไปปึ๊บ ซ้ายแล้วมันบ่เห็นซับ ฮะพี่น้องบัดนี้เฮาสิผูกไปเนาะ มันติดลมแล้วสิผูกไว้อยู่นี่ เสียได้แต่เฮาบ่ได้เฮ็ดธนูใส่เนาะคันเฮ็ดธนูใส่นี่ มันสิดังคักที่พี่น้อง มื้อนี้ถือว่าลมดีคักพี่น้อง เพราะนั้นพวกเจ้าก็เฮ็ดว่ามาแข่งกันเด้อ <laughs> นี่เนาะพอฟ้าใส่ต่อใหม่นี่น่าจะบ่หลุดพี่น้อง มาเสียบใส่ต่อใหม่ไว้
นี่ก็ใช้สิ
ร้อยพี่น้องตกแล้วตกแล้ว เผาของตกแล้วเนาะเทื่อมันเบิดลมแล้ว ลมบ่ค่อยแห้ง พอสิผูกว่าเบิดคืนนี่นี่ ตกก่อน นี่ ร้อย จะว่าขาดบ่จักพี่น้อง จะ <laughs> ตกเมื่อกี้นี้เนาะ เป็นจังได้สภาพมันจัง ตกกล้องเอาเนาะทีนี้เลย ว้า มันเบิดลมพี่น้อง บ่ได้แล้วพี่น้องบ่ได้แล้ว เบิดลมแล้วมีแต่ปลดเมื่อ ลมบนบ่แห้งปานใดพี่น้อง มันก็เลยตก ไปจะได้ปลดเมื่อก่อนพี่น้อง เอ้มี หนุ่มน้อยมาเล่นน้ำมือนี่ จะมาเบิ่งว่าวปะ โอ้ย่านกล้องพี่น้อง เอาสิปล่อยมาเด้อพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้มันตกเนาะเฮาก็ไปกู กูเสือกกูยังมามัดใหม่เนาะ นี่
ซาโร เปชิญานโนขนังชิฮะเท้า
มายืนนี่เออว่าวของเฮา มาถ่ายรูปลิ้น ถ่ายรูปลิ้นพี่น้อง เดี๋ยวสิปล่อยขึ้นพี่น้อง นี่สิปล่อยทางนี้เนาะ เตรียมมาเบิ่งว่ามัน สิขึ้นหรือบ่
ได้ไปได้โดนตัวละซ่อสนาจังว่าจะได้แต่ดี
อย่าอย่าจ้องมันเด้อฟ้าสำนีเลย อย่าให้สิแลน บ่อยากรอศาสนาขอสักเจ้า ที่ศาสตร์นี้อยู่กันมีพันปี คิดหลาย คิดใจบ่ได้ หยุดอยู่หันแล้วจะมี หยุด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  หยุดอยู่หันพักผ่อนก็ด้วยอย่างนั้น บอกไปหน่อย มาพี่น้องมันสิปล่อยขึ้นรอบแรกเนาะ มันสิติดลมหรือบ่ พอรอบแรกนี่มีลมจักหน่อย เอาถ่ายไปทางวาวเลย อ่าลมแรง ลมบ่
มันน่ะบ่เห็นมันไกลเยอะเลย
อ๋อลมแห้ง ลมแห้งขนาดนี้แห้ง
เห็น ลงแล้วลงแล้ว ปู้ สมิง เอาเอาผ้ากับหมวกมาเนี่ย ผ้ากับหมวกอยู่ผู้ ผ้าผ้า เอาผ้ามานำ ผ้าผ้า นี่ปล่อย นี่ปล่อยบาวได้นี่
อ๋อ เห็นอยู่บ่ติ๊บ
พอดีเห็นมุมมุมจักหน่อย
ฮะ
เห็นจักหน่อย พอดีดำดำเลย คันคันได้ซูมซูมได้คือสิคักเนาะ
มันหัก พัดลมแห้งกว่านี้ใส่กล้องได้ คันว่าวใหญ่กว่านี้มันใส่ได้ มืดเสือกวันนี้
อยู่ยามแลง
สุดเสือกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มันจะทำ ขึ้นแล้วเถื่อหนึ่งตก เปิดลมมาใหม่ ถือว่าขึ้นดีว่าวตัวนี้ สินจะคำขึ้นมืดพี่น้อง
อืม
มืดบ้านนี่มีคอยผู้เดียวได้พี่น้องลินนะนี่ อยู่ลาวคันอยู่ไทยนี่ก็สิลินลายเนาะมีแข่งขันว่าวอันนี้อยู่ลาวนี่บ่มีแล้วคนลิน ในบ้านนี้ บ่มี เดี๋ยวคอยผู้เดียวนี่แหละพอได้ เฮ็ดถ่ายคลิป แน่ๆตกแล้ว อี
เสร็จเสร็จเสร็จ
คำรอ ผ่านนี้เลยว่ามันคือ แต่ต้น อันนี้เลยพี่น้อง
ครับนั่น
โอ้มาตีมาแต่หน้าก็พอได้พอได้มาจับกล้องให้ นี่เนาะเสียก็สิป้านี้เลยพี่น้อง
แม่นไว้สนิท
และป้าจนกว่ามันสิตก ขลุ่มบ่แห้งนี่ก็ มีโอกาสตก เห็นเห็นน้อยๆน้องพี่น้องเนาะ อ่ะคลิปปล่อยว่าวมื้อนี้ ถือว่าขึ้นดีครับพี่น้อง ที่แต่เสือกบ่ยาวเนาะ เสือกเบิดก่อหนึ่ง กินจนเมื่อยจนเศร้า มาพี่น้องมานี่พอจะมาปลูกไปอยู่พวกใหม่เนาะให้มันอยู่ข้างขึ้นเลยเสียได้แต่เฮาบ่ได้มีสนูเนาะถ้าเฮาใส่สนูคือสิคัก แต่ว่ามื้อหน้าก็สิเฮ็ดสนูใส่ นี่แหละมองก็สิปลูกป่าพี่น้อง ปลูกป่าได้มองกกใหม่แท่นี้นะ น่าสิอยู่อยู่ เอาพี่น้อง ปลูกป่าเรียบร้อย มันสิอยู่เบิดขึ้นจักบ่เนาะ ปูนวาวฮะ ไปเมื่อเท่าบัดนี้ใช้เวลาเมื่อแล้วฮะ <laughs> มาลินกับร้านหน่อย นี่บรรยากาศอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าเด้อพี่น้อง โอ้ อยู่ตรงหน้าสปปลาว ลินว่าวคนเดียวมื้อนี้ บ่คนเดียวแล้วเนาะ มีหมอน้อยๆนี่มาลินนำ พาพามาหลามา เอาผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวสักดานี่เด้อ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ